กบง.มีมติปรับขึ้นราคาก๊าซ LPG ภาคขนส่งนะคะกิโลกรัมละ 62 สตางค์และก๊าซ NGV กิโลกรัมละ 1 บาทมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะ คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.มีมติให้ปรับขึ้นราคาขายปลีกก๊าซ LPG ภาคขนส่งกิโลกรัมละ 62 สตางค์จากกิโลกรัมละ 21 บาท 38 สตางค์เป็น 22 บาทและให้ปรับขึ้นราคาก๊าซ NGV สำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลกิโลกรัมละ 1 บาทจากกิโลกรัมละ 10 บาท 50 สตางค์เป็น 11 บาท 50 สตางค์แต่ยังคงราคาก๊าซ NGV สำหรับรถโดยสารสาธารณะไว้ในราคาเดิมที่กิโลกรัมละ 8 บาท 50 สตางค์เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนโดยให้มีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้การปรับขึ้นราคาก๊าซครั้งนี้จะช่วยให้ราคาก๊าซสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงมากขึ้นและลดการอุดหนุนราคาก๊าซ NGV ของปตท.เพื่อนำรายได้ไปขยายสถานีบริการก๊าซ NGV และท่อส่งก๊าซให้ทั่วถึงทุกภูมิภาค นอกจากนี้ยังได้ให้ปรับเพิ่มเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันจากน้ำมันดีเซลอีกลิตรละ 40 สตางค์ซึ่งจะไม่ทำให้ราคาน้ำมันดีเซลปรับขึ้นแต่จะทำให้กองทุนน้ำมันมีรายรับเพิ่มขึ้นและหลุดพ้นจากสถานะติดลบภายในไม่เกิน 2 เดือน ด้านนายวิทูลแนวพาณิชย์ประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่กรุงเทพกล่าวว่าถึงแม้ว่าราคาการปรับขึ้นราคาก๊าซ NGV จะไม่ได้ปรับขึ้นกับรถโดยสารสาธารณะแต่รถแท็กซี่ก็เตรียมขอปรับขึ้นค่าโดยสาร 10% โดยยังไม่ได้นำประเด็นการขึ้นราคาก๊าซมาเกี่ยวข้องส่วนการปรับขึ้นราคาก๊าซ LPG กิโลกรัมละ 62 สตางค์มีรถแท็กซี่ได้รับผลกระทบกว่า 10,000 คันทำให้มีต้นทุนเพิ่มขึ้นเฉลี่ยคันละ 30 บาทต่อวัน